นี่เป็นเกมที่เดือดมากครับ แล้วก็สนุกแบบเป็นเกมที่ทุกคนช่วยกันเล่นแล้วก็สามัคคีกันเล่นครับ แล้วก็ได้รับชัยตามเป้าหมายครับวันที่ห้าก็รอชมพวกผมนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ก็สนุกมากครับ เต็มที่ครับ
ดีใจครับ แล้วก็ดีใจที่เด็กๆเขาทำตามเป้าเขาแต่เป้าเป้ายังไม่จบนะครับ เป้าของการแชมป์นะแชมป์แรกนะครับของจังหวัดสุดท้ายนะครับต้องขอบคุณน้องๆนะครับ ผลงานของน้องๆนะครับน้องๆที่ทำเต็มที่ทุกคนนะครับ เหนื่อยล้าแต่ทำเราทำได้
ครับก็รู้สึกดีใจกับเด็กๆครับที่สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ครับ แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ก็ค่อนข้างดีครับ แต่มีความผิดพลาดอยู่ครับ ต้องนำกลับไปแก้ไขให้ดีกว่าเดิมครับ ก็ขอขอบคุณกองเชียร์ที่มาทั้งโรงเรียน ขอบคุณโค้ชทุกคน ขอบคุณน้องๆเพื่อนๆในทีมครับที่ช่วยกันเล่นเข้ารอบชิงให้ได้ครับ ขอให้กองเชียร์อบจชัยนาททุกคนนะครับ มาเชียร์โรงเรียนของเราด้วยนะครับ แล้วเราจะเป็นแชมป์ด้วยกันครับ
จะเดินตามฝันไปกับเกมนี้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา This is the arena of dream แชมป์กีฬา เจ็ดHD ยิ่งใหญ่ ทุ่มเทพลังให้สุดหัวใจ รางวัลที่ฝันไม่ไกลกัน This is the arena of dream เมื่อตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ เจ้าได้ไหมเพื่อชัยชนะครั้งนี้ มาทำให้สุดทั้งหัวใจ
ลงแข่งใน The Fair Game ให้ทุกคนได้มารู้จักกับ My name ทุ่มใจไปให้สุดนั่นแหละ My way ฉัน